สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมมาพูดถึงแผ่น VCD มวยปล้ำนะครับของบริษัท วีดีโอสแควร์ จำกัดนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันเนาะ วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องการสกรีนแผ่นมวยปล้ำนะครับของเป็น VCD นะของบริษัท วีดีโอสแควร์ จำกัดครับ อันนี้ผมพูดแค่ VCD ก่อนนะครับ อันนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใด ใครมีข้อมูลอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ เริ่มต้นน่ะการสกรีนแผ่นมวยปล้ำนะครับของบริษัทวีดีโอสแควร์จำกัด ยุคแรกๆอ่ะที่ยังไม่มีสถานที่บอกอ่ะอันนี้นะครับเห็นว่าเป็น WWF SmackDown นะครับข้างในก็รู้แล้วว่าเป็น SmackDown สักปีหนึ่งแหละ ยุคแรกๆก็เขายังไม่มีสถานที่เขาไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมเขาก็เขียนเลขหนึ่งไปเนี่ยนะเลขหนึ่งเนี่ยนะแต่ข้างในเราก็ต้องไปลุ้นเองว่ามันคือ SmackDown วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรอ่ะอันนี้คือปี 2000 นะครับ แต่วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละอ่ะมันก็จะเป็น SmackDown โดดๆอย่างนี้ยังไม่มีสถานที่บอกนะครับ หายากพอสมควรนะ แล้วก็อันนี้ครับเป็น SmackDown เหมือนกัน เป็น Raw SmackDown สักอย่างนึงอ่ะ ก็จะมีการสกรีนและ WWF Access เนี่ย อันนี้จะไม่เขียน disc A disc B นะครับ เพราะว่าอันนี้มีชุดมีดิสเดียวก็คือ disc A ส่วนอันนี้ก็คือก็จะเขียน disc A นะครับ แล้วก็มี disc B มี 2 แผ่น แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสถานที่ครับ เห็นไหม From San Jose California Calgary Canada ก็จะมีบอกสถานที่แล้ว เราก็เดาสถานที่เราก็ไม่ต้องเดาสถานที่แล้ว มันเพราะว่าเขาบอกไว้ที่หน้าปกที่หน้าแผ่นที่สกรีนนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือปีไหนเดือนไหน วันที่เท่าไหร่อยู่ดี ส่วนอันนี้ก็เริ่มมายุคใหม่ๆแล้ว มันก็ไม่ถือว่าใหม่ครับ แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดบอก WWE WrestleMania XIX คือครั้งที่ 19 ชุดที่เท่าไหร่เขาก็บอก เพื่อคนแบบสมมติซื้อมาชุดเดียวเงี้ย อาจจะคิดว่ามีชุดเดียวจบเปล่า เขาก็เลยบอก part 1 part 2อะไรไป แล้วก็นี่ครับ เริ่มมีรหัส number นะ W247 เนี่ย มี www บอกได้ อันนี้จริงๆพวกนี้ก็มีบอกนะ www.videosquare.com ส่วนตัวแผ่นก็ไม่สกรีนอะไร เอ๊ะ ส่วนตัวแผ่นก็เป็นคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกัน Royal Rumble 2003 แต่ว่าที่ผมมาพูดถึงอันสุดท้ายครับ เป็นยุคที่ท้ายๆและของปกนอนนะครับ ของชุดที่เป็นสกรีนปกนอน เนี่ยนะ มันก็จะมี WWE SmackDown บอกสถานที่ 2 สถานที่ครับ ปล้ำที่มิลวอกกี้ วิสคอนซิน กับฮาร์ตฟอร์ด คอนเนตทิคัต ดิส A ดิส B เหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือนี่ครับ นี่ เป็นบอกเป็นภาษาอังกฤษว่า videosquare.co.ltd บอก 466 ก็คือเลขที่ที่อยู่ของบริษัทอะ 466/15 ถึง 16 ข้างๆธนาคารออมสินอะไรที่เขาบอกอะถนนพญาไท กรุงเทพ 10400 เบอร์โทรก็บอก 02 279 9922 02 278 3822 แต่ว่าเบอร์ที่น้าติงแกบอกอะก็คือเบอร์นี้ครับ 02 271 0615 กับ 02 616 7401 ถึง 2 มีแฟกซ์ด้วย นี่ก็คือยุคที่แบบบอกแล้วว่ามีเบอร์โทรมีอะไรเงี้ย สมมุติว่าคนมันเขาไม่รู้เบอร์โทรนะ เขาก็ดูที่ตัวแผ่นได้เลย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลนะครับสำหรับคนที่แบบเริ่มเก็บใหม่ๆ หรือว่าคนที่แบบเก็บมานานแล้วครับ โอเค วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ